อนเซ็ปต์มาจากอะไรนะคะ
คอนเซ็ปต์ก็คืออยากให้ข้างบนนะคะเป็นเหมือนพระจันทร์
อือฮึ
ก็เลยเลือกเป็นใช้หิน moonstone ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็จะให้มีโลหะล้อมด้วยเป็นแบบเหมือน free form
อ่าฮะ
อยากให้พระจันทร์ดูแบบมีความน่ากลัวน่ากลัวนิดนึง
<laughs> โอเคโอเคค่ะ
ข้างล่างก็จะให้เป็นค้างคาวค่ะค้างคาวกำลังบินอยู่ใต้พระจันทร์แต่ก็อยากให้เพิ่ม detail ความน่ารักนิดนึงให้ค้างคาวก็คือจะมีเพชรที่ปีก
ใส่ทองด้วยอ่า
ใช่
ไอเดียดีมากเลยทำไมพระจันทร์ทำไมค้างคาวต้องบินไปหาพระจันทร์
ก็
อยากรู้ตรงเนี้ยคอนเซปต์
คืออยากให้ ค้างคาวมันแบบ เพิ่มความน่ากลัวให้กับพระจันทร์
อ๋อ
เหมือนแบบพระจันทร์อย่างเดียวจะดูแบบว่าจะอาจจะมองไม่ออกเป็นถึงขั้นธีม Halloween แต่การที่มีค้างคาวด้วย
อ๋อ อืมอืมอืม
ก็จะเหมือนเป็นคู่
คอนเซปต์น่ารักมากวีนขอคอนเซปต์เลยเหอะ
อืม อยากได้ธีมที่สำหรับผู้หญิงที่มีความ sparkling ออกมาจากตัวจี้ด้วยแต่ว่าไม่ได้อยากให้มันหวานหรือสาวมากจนเกินไปก็เลยมีลงดำตรงปีกด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วตรงเม็ดพลอยหรือเพชรเนี่ยมันก็จะเป็นนิลค่ะตัวไม่ได้จะเป็นนิลแต่ว่าจะเป็นสี
อืม
ขาวแค่ตรงกลางก็ข้างล่างสุดที่อยู่ตรงกลาง
อืม
ประมาณนี้
แล้วค้างคาวตัวนี้มี meaning ไหมทำไมแบบ ก็ดูแบบ ลวดลายเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาแรงบันดาลใจมาจากไหน
ชอบความ อันนี้เป็นแนวของฝรั่งที่เขาชอบมีความแบบโค้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราชอบความที่
อืม
มันโค้งรับกันตอนแรกก็วาดแค่ค้างคาวแต่รู้สึกว่าเอ้ย มันเพิ่มความ อ่อนช้อยได้มากกว่านี้ก็เลยเพิ่มตัวข้างลงไปด้วย
อ๋อ
ใช่
โอเคโอเคไม่นึกว่าแบบว่าค้างคาวตัวนี้ย้อนยุคไง
อ๋อ
บินมาจากอดีตแบบเอาเนซองมาโน่นนี่นั่นหรือแบบว่าแวมไพร์ตั้งแต่รุ่นแรกๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นค่ะ